กราบสวัสดีท่านสาธุชนกันทุกๆท่าน ขณะนี้ทุกท่านก็จะได้รับฟังธรรมะจากครูแบงค์นะครับ มาต่อกันที่ EP 3 เลย คนตายไปแล้วเนี่ย หลังความตายวิญญาณ ไปไหน มาฟังคลิปนี้นะครับ ตอนที่เราเนี่ยยังมีชีวิตอยู่เนี่ย จงอย่าประมาทในความตาย ไม่งั้นเนี่ยจะทำให้เราหลงตาย จิตสุดท้ายเนี่ยสำคัญเลย ถึงแม้ว่าจะทำบุญทำทานมามากสักเพียงใดจิตสุดท้ายไม่เคยฝึกจิตสุดท้ายมีความเศร้าหมอง วิญญาณไปตั้งอาศัยคืออกุศล ตกนรก เราจะต้องเข้าใจอย่างนี้ ตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่ ต้องทำให้ครบ3อย่างเลย คือทานศีลและก็ภาวนา ทานเป็นอย่างไรทานก็คือจาคะ ละความตระหนี่ขี้เหนียวออกจากตัวออกจากตน เช่นคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่มี จิตใจคับแคบจิตใจไม่มีเมตตา จิตใจขี้เหนียว เมื่อไปให้ทานแล้วมันก็จะเกิดเมตตาโดยอัตโนมัติทำทาน ไม่ได้ไปปรารถนาอยากได้นั่นอยากได้นี่ การที่ไปปรารถนาอยากได้นั่นอยากได้นี่มันเป็นความโลภมันจะไม่ได้บุญ มันจะไม่ได้เป็นการเสียสละ ไม่ต้องปรารถนาอยากได้อะไรทั้งนั้น อานิสงส์มันก็จะใหญ่หลวงนั่นเองของการให้ทาน ต่อมาการรักษาศีล พอพูดถึงการรักษาศีลแล้ว เดี๋ยวจะพูดอานิสงส์ของการรักษาศีลให้ฟังศีลข้อหนึ่ง ก็จะทำให้เรามีอายุมั่นขวัญยืนไม่เจ็บไม่ป่วยศีลข้อที่สอง ก็จะทำให้เรารักษาโภคทรัพย์ไว้ได้ ก็จะทำให้กิจการงานของเราเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปด้วย ศีลข้อที่สาม ก็จะทำให้เรามีคู่รักที่ดีมีความรักที่ราบรื่นศีลข้อที่สี่ ก็จะทำให้เราเป็นผู้ที่น่าเชื่อถือ มีอำนาจไปไหนก็มีคนนับหน้าถือตามียศถาบรรดาศักดิ์เพราะเราถือสัจจะได้นั่นเอง ศีลข้อที่ห้าก็จะทำให้เรามีสติปัญญาที่ดีเพราะเราไม่ดื่มของมึนเมานั่นเองนั่นประมาณนี้ การรักษาศีลห้าเนี่ยเราจะรักษายังไงให้ครบ ถ้าสักแต่ว่าเราจะรักษา แต่กายและวาจาได้ไหมคำตอบก็คือมันไม่ได้การรักษาศีลเราจะต้องรักษาที่ใจตัวเดียวพอใจเราจะรู้ผิดชอบชั่วดีใจเราเป็นปกติจึงเรียกว่าศีล ถ้าใจเราไม่เป็นปกตินะไม่เรียกว่าศีลนะประมาณนี้ ใจคิดอยากได้ของของเขามาเป็นของตน ศีลก็ด่างพร้อยแล้ว อยากได้ลูกอยากได้เมียเขามาเป็นของตนนั่นศีลก็ด่างพร้อยแล้วเห็นไหม ต้องรักษาใจให้ดีตัวเดียวพอ ต่อมาการภาวนา การภาวนาเป็นอย่างไร การภาวนาก็เป็นการไหว้พระสวดมนต์ก็ได้ การไหว้พระสวดมนต์นั้นเป็นการกล่าวสุตตะ เป็นการกล่าวถึงคุณงามความดีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นการกล่าวสรรเสริญพระพุทธเจ้านั่นเอง เดี๋ยวจิบน้ำก่อนนะเสียงแหบ และต่อมาก็คือการเจริญอานาปานสตินั่นเอง การเจริญอานาปานสติเป็นอย่างไร ไม่เกี่ยวว่า เราจะต้องนั่งฝึกสมาธิหลับตาตลอดไป แม้แต่เรากำลังทำอะไรอยู่ทำงานอยู่เราก็ฝึกอานาปานสติได้ คือการไม่ลืมลมหายใจเข้าออก ขณะที่เรากำลังภาวนาอยู่ หูได้ยินเสียงให้มีสติรู้ว่าหูได้ยินเสียง ขณะที่หูได้ยินเสียงวิญญาณไปตั้งอาศัย ตามที่หูเราได้ยินเสียง เราจงวางจิตให้เป็นอุเบกขาอย่าได้ไปใส่ใจอย่าได้ไปสนใจอย่าได้ไปเยี่ยโสสนใจ ถ้าเราไปเยี่ยโสสนใจแล้ว มันจะเกิดยินดียินร้ายเกิดขึ้น มีความพอใจและความไม่พอใจเกิดขึ้น อานาปานสติตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นไปเพื่อเพียรเพื่อเผากิเลสทั้งปวง ประมาณนี้ ขณะที่เรากำลังภาวนาไปเรารู้สึกปวดเมื่อยตามตัว ปวดตรงไหนก็ตามเขาเรียกว่าทุกขเวทนากำลังเกิดขึ้น ให้เรารู้ตามสภาพตามความเป็นจริงว่า มันเป็นอนัตตาคือความไม่ใช่ตัวตนถ้ามันเป็นตัวตนของเราจริงเราจะต้องสั่งมันได้อย่าเจ็บอย่าปวดนะอย่าทุกข์นะเราสั่งมันไม่ได้เพราะมันเป็นนามสมมุติมันไม่ใช่ตัวตน ที่มันทุกข์ก็เพราะว่ามีอวิชชาครอบงำคือความไม่รู้ความโง่เขลาเบาปัญญานั่นเองจึงเป็นเหตุให้เกิดทุกข์จึงเป็นเหตุให้ใจเศร้าหมองนั่นเอง ประมาณนี้เลยไปยึดมั่นว่ามีตัวเราว่าของเราว่าตัวกูว่าของกูว่ามีอัตตาโดยที่แท้แล้วมันไม่มีอัตตา ประมาณนี้ เรายืมธรรมชาติมาใช้ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น ยืมธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟมาประชุมกัน จึงเกิดเป็นกายสังขารนี้ขึ้นมาเพราะมนุษย์มาเกิดได้เพราะมีตัณหาพาให้มาเกิด มนุษย์เรายังไม่พ้นจากความทุกข์นั่นเอง ประมาณนี้ให้เราพิจารณาดูอาการทุกขเวทนาไปเรื่อยๆนะ ว่ามันจะเกิดมันจะดับอย่างไร ขณะนั้นอาการทุกขเวทนาก็อยู่ไม่ได้นานเกิดชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็ดับไปมันก็จะเห็นการเกิดขึ้นการตั้งอยู่ดับไปเราจะเห็นด้วยสติปัญญา ขณะที่เรากำลังภาวนาอยู่ใจคิดเรื่องอะไรมีสติรู้คิดถึงลูกถึงหลานมีสติรู้ คิดถึงบุคคลอันเป็นที่รักที่จากไปก็มีสติรู้ หากเราไม่มีสติรู้ทันมันก็จะทำให้เราเกิดความเศร้าหมองเกิดขึ้นนั่นเอง เนี่ยเพียรเพื่อเผากิเลสแต่ก่อนนั้นทุกท่านอาจจะมีอารมณ์ฉุนเฉียวอารมณ์ร้อน แต่พอมาเจริญอานาปานสติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วใจจะเย็นยิ่งขึ้น เมื่อจิตที่ฝึกมาดี เมื่อความตายกำลังจะใกล้จะมาถึงแล้วกำลังจะขาดใจตาย มันก็จะทำให้จิตไปสุคตินั่นเอง ดังเช่นเวลาคนเราใกล้จะตายทำไมพระคุณเจ้าจะต้องเทศนาว่าให้นึกถึงความดีที่ทำมานะ ให้นึกถึงองค์พระพุทธรูปที่ตนเองได้กราบไหว้นึกถึงเพื่ออะไรเพื่อจะได้เป็นสโนบายให้ใจสงบเพื่อจะได้ไปสุคตินั่นเองสาธุเจริญพร